น้องค่ะ 7 บาทเลยค่ะ ม่วง 10 เดี๋ยวมาเอา ขอบคุณค่ะ
สงสัยพี่ป๊อปเข้าคนท้อง
ไม่มี ไม่มี
เราลงสวนศูนย์
คือไม่คือแบบเหมือนวิ่งมาแล้วก็หันหลังมองแล้วก็แบบสะดุดมันไม่รู้เลยก็หลอก ก็ลุกไม่ขึ้น
ยังไม่ไปไหนเลยหมดแก้วแล้ว
หมดแก้ว แก้วมันน้อยใช่ไหม หมดเร็วจังเลย
ไม่
เดี๋ยวแก้วนี้คงจะหมดใช่ไหมคะเนี่ย หมดป่ะ
พี่กินหมดเลย
ไม่เป็นไร กินเรื่อย
พี่
ๆ พี่ช่วยกินดีแล้ว ดีพอเหลือ
อันนี้ 600
20 เหมือนเดิม ขอบคุณมากค่ะ กล่องสุ่มกล่องละ 10 บาทเลยค่ะ
นมเย็น ไอ้ชาเย็นเนาะ
อันนี้เท่าไหร่ 5 บาท 5 บาทค่ะพี่ เอาเปล่าอ่ะ เหรียญเดียว โอ้ หยิบ ขอบคุณค่ะ 5 บาทเลยค่ะ
นี่เท่าไหร่คะ
10 บาทค่ะพี่ มันเป็นกล่องจุ่มจิ๋วนะคะ จะ 10 บาทนะ
อันนี้อะไรวะ สีส้มเรียกอะไร ชาเย็นเหรอ
สีส้มจะชาเย็น 5 บาทเลยค่ะ หยิบได้เลยนะคะ
ชาเย็น ชาเย็นลาวา
ได้เลยค่ะ สักครู่นะคะ 20 ก่อนค่ะ ขอบคุณ เหมือนเดิมไหมคะ ชาเขียว แก้วใหญ่ไปเลยนะ ไข่มุกวิปครีมเพิ่มไหมอ่ะ ไม่เอานะ
โกโก้ โกโก้ 10 บาท
10 บาทด้วย
พิเศษ
พิเศษ 10 บาทใช่ไหม ไม่พิเศษ 20 สวัสดีค่ะแม่
โกโก้ พอไปทำ
สักครู่นะคะ ของป๊อปโค้ก 10 บาทหนึ่ง
เอาน้ำเขียว 10 บาท
เรียบร้อยค่ะ 20 บาทจ้า โค้ก 10 จ้า
เงินเหลือ
ได้ค่ะ เปลี่ยนได้ค่ะ